วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเล่นตัวละครอย่างคุกกี้รสโมจิสตรอเบอรี่อยู่กับผมตูดเกมเมอร์และนี่คือเกม Cookie Run Tower Adventure มาเริ่มกันที่ความสามารถของตัวละครกันเลยนะครับในส่วนของ Passive นักบวชแห่งเผ่าจิ้งจอกโมจิ เมื่อใช้เวทเรียกวิญญาณหรือก็คือ skill พิเศษนะครับก็จะได้รับสิ่งที่เรียกว่าพลังชี่ซ้อนทับจากนั้นเนี่ยเมื่อเราใช้เวทโคมไฟหรือก็คือการตีปกติจะมีการใช้พลังชี่ที่ซ้อนทับกันออกไปหนึ่งอันนะครับรวมถึงเพิ่มความเสียหายด้วยนะฮะหรือถ้ามีการใช้เวทวิญญาณไฟเรียกง่ายๆว่าการชาร์จโจมตีนะครับ ก็จะมีการใช้พลังชี่ที่ซ้อนทับกันทั้งหมดออกไปเลยทีเดียวนะครับผมในส่วนของพลังชี่เนี่ยก็จะสามารถซ้อนทับกันได้สูงสุดถึงหก stack นะฮะและความเสียหายที่เพิ่มจากการใช้หนึ่ง stack ออกไปเนี่ยก็คือเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตัวนี้แหละความสามารถหลักๆเลยฮะที่ทำให้โมจิเรียกได้ว่าแรง ในส่วนของการโจมตีปกติเวทโคมไฟจะโจมตีด้วยโคมสตรอเบอรี่จำนวนสูงสุดสามครั้งความเสียหายครั้งที่หนึ่ง สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายครั้งที่สอง สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ และความเสียหายครั้งที่สาม สามร้อยเปอร์เซ็นต์ การชาร์จโจมตีเวทวิญญาณไฟจะเป็นการรวบรวมพลังและฟาดโคมสตรอเบอรี่เพื่อโจมตีอย่างหนักโดยจะทำความเสียหายทั้งหมด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้บอกได้เลยว่าส่วนมากจะใช้เป็นการตีปกตินะฮะในส่วนของการชาร์จโจมตีเนี่ยถ้าไปเจอแบบวงกตหรือว่าไปชั้นกิลที่เจอมอนมูมูมาเนี่ยก็ใช้ชาร์จโจมตีได้เลยนะครับผม มาต่อกันที่ skill พิเศษเวทเรียกวิญญาณหลังจากที่พุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วก็จะมีการเรียกวิญญาณจิ้งจอกสตรอเบอรี่และวิญญาณจิ้งจอกสตรอเบอรี่เนี่ยก็จะลอยไปเพื่อโจมตีศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับเพื่อสร้างความเสียหายนั่นเองหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อถึงเวลาที่กำหนดก็จะตอบสนองการโจมตีปกติของคุกกี้แล้วก็โจมตีศัตรูตัวเดียวกันนะครับโดยเราเนี่ยจะสามารถเรียกวิญญาณจิ้งจอกสตรอเบอรี่ออกมาได้สูงสุดสามตัวและความเสียหายของวิญญาณจิ้งจอกสตรอเบอรี่ที่ทำได้ก็คือ สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยจะมีระยะเวลาอยู่ที่สิบห้าวินาทีนะครับผมต่อมาในส่วนของท่าไม้ตายเวทจิ้งจอกวิญญาณจิ้งจอกยักษ์เนี่ยจะลอยออกไปข้างหน้านะฮะแล้วก็ทำการระเบิดตัวเองซึ่งตรงนี้เนี่ยวิญญาณจิ้งจอกสตรอเบอรี่ทั้งหมดที่เราสะสมมาเนี่ยก็จะหายไปด้วยเลยนะครับผมและจะมีการ reset cool time ของเวทวิญญาณหรือพูดง่ายๆก็คือ reset ตัว cool time ของ skill พิเศษนั่นเองครับโดยท่าไม้ตายเนี่ยจะทำความเสียหายทั้งหมด สามร้อยเปอร์เซ็นต์ จำนวนสามครั้งนะฮะแล้วก็จะมีความเสียหายโจมตีสุดท้ายที่เป็น finishing damage อีกทีนึงเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมบอกได้เลยว่าโคตรแรงนะฮะต่อมาเราจะมาดูในส่วนของการปลดดาวตัวละครกันบ้างนะครับผมสองดาวพรแห่งวิญญาณเพิ่มระยะเวลาของวิญญาณจิ้งจอกสตรอเบอรี่สามวินาทีและมีการเพิ่มความเสียหายอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ในส่วนของสามดาวฮะเพิ่มความเสียหายพื้นฐานนั่นเองนะฮะในส่วนของสี่ดาวพลังศักดิ์สิทธิ์ล้ำเลิศจะเป็นการเสริมแกร่งเอฟเฟกต์ความเสียหายของพลังชี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพูดง่ายๆก็คือว่าจากเดิมเนี่ยจะมีการทำความเสียหายเพิ่มเติมอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมฮะก็จะกลายเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับผมและเมื่อเรากดใช้ท่าไม้ตายนะฮะก็จะได้รับในส่วนของพลังชีพไปสาม stack ฟรีๆเลยนั่นเองนะครับผมและตรงนี้เนี่ยยังมีความสามารถเพิ่มเติมนะฮะก็คือว่า ถ้าตัว skill พิเศษของเราเนี่ยมันอยู่ครบสาม stack นะฮะก็คือพูดง่ายๆอยู่เต็มแหละมีครบสาม stack เลยเนี่ยเราจะสามารถกด skill พิเศษค้างไว้ได้นะผมทีนี้เนี่ยมันจะสามารถใช้สาม stack เนี่ยออกไปพร้อมกันทีเดียวเลยนั่นเองฮะพูดง่ายๆคือว่าลดระยะเวลาในการที่ต้องนั่งเก็บสาม stack นั่นเองฮะโดยปกติเนี่ยเราต้องกดใช้ skill พิเศษทั้งหมดสามครั้งถูกไหมครับทีนี้ก็กลายเป็นว่ากด skill พิเศษค้างทีเดียวเลยให้จบไปเลยทีเดียวนะฮะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าผมอาจจะต้องฝากคนอื่นนะฮะที่มีตัวไม่ถึงสี่ดาวนะฮะลองให้หน่อยว่าเออถ้ามันไม่สี่ดาวเนี่ยมันกดไม่ได้ใช่ไหมพอดีผมมันลั่นห้าดาวไปแล้วไม่ได้ test นะคือไม่ได้มาอ่านตัวกลุ่มดาวก่อนนะก็เลยไม่ทันแล้วต่อมาในส่วนของห้าดาวฮะวันแห่งความหมั่นเพียร cool time ของ skill พิเศษเนี่ยจะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและเมื่อจำนวนที่สามารถใช้ได้ของ skill พิเศษเนี่ยเพิ่มถึงขั้นสูงสุดเนี่ยก็จะสามารถได้รับเอฟเฟกต์ที่เรียกว่าอุตสาหะนะครับที่จะเพิ่มความเสียหายของท่าไม้ตายอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะตรงนี้เนี่ยผมไม่มั่นใจนะเพราะว่าผมไปลองมาแล้วมัน damage มันก็ไม่ได้ต่างกันอะมันเท่าเดิมอะหรือผมลองผิดยังไงก็ลองมาพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมต่อมาจะเป็นในส่วนของ artifact ที่แนะนำนะฮะ ในส่วนของ artifact เนี่ยผมจะแนะนำเป็น artifact ประจำตัวนั่นเองนะครับผมหรือก็คือหนึ่งวันที่พลาดพลั้งเพราะว่าด้วยความที่ mechanic ของตัวละครตัวนี้เนี่ยมันไม่เหมือนตัวอื่นนะฮะตรงที่มันจะมีการ summon วิญญาณออกมาใช่ไหมทีนี้เนี่ยไอ้การ์ดใบนี้เนี่ยมันก็จะไปเพิ่มความแรงให้กับสิ่งที่ summon ออกมาถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโดยเราเนี่ยจะได้ buff ที่เรียกว่ามุมานะนะฮะหลังจากกดใช้ท่าไม้ตายครับผมก็จะพอดีกันเลยฮะกับความสามารถของเจ้าตัวละครเขาเองนะครับผมดังนั้นเนี่ยใบนี้แนะนำที่สุดค่ะในส่วนของถ้าใครไม่มีจริงๆเนี่ยก็ยังมีอีกใบหนึ่งที่แนะนำได้นะก็คือของโคราบีนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็อาจจะได้ความสามารถที่ไม่สุดนะแต่ก็ได้เรื่องของความสามารถเพิ่มเติมเข้าไปนะในการเก็บ stack แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีนั่นเองนะครับผมส่วนถ้าของโคราบียังไม่มีอีกเนี่ยผมก็มีอีกช่องทางหนึ่งฮะขอแนะนำร้านเติมเกมที่รวดเร็วจริงใจเติมไวไม่จ้อจี้ต้องร้าน Cozy Topup ร้านรับเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเองแน่นอนกดลิงก์ใต้คลิปทักหาเพจ Facebook ของทางร้าน Cozy Topup ตอบไวเติมไวมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กลับมาดูในส่วนของอุปกรณ์ที่แนะนำกันบ้างนะครับผมผมจะแนะนำเป็นสองชุดนี้เท่านั้นนะฮะชุดแรกคือชุดเครื่องแบบองค์กรพิทักษ์เวลาและชุดโจรสลัดวิญญาณในตำนานครับผม โดยถ้าทำเป็นชุดเครื่องแบบองค์กรพิทักษ์เวลาเนี่ยเราจะแนะนำ option เป็นตามนี้นะฮะ อัตรา critical ห้าช่องและความเสียหาย critical สามช่องนะครับผมส่วนใครที่จะทำเป็นเซตโจรสลัดวิญญาณในตำนานเนี่ยก็ทำได้เลยนะฮะจะแนะนำตามนี้นะครับผมโจมตีแฟลตหนึ่งช่องอัตรา critical ห้าช่องและความเสียหาย critical ทั้งหมดสองช่องครับผมโดยถ้าจะใช้เป็นเซตนี้จริงๆเนี่ยก็สามารถใช้คู่กับการ์ดข้ามผ่านไปนะฮะหรือที่เรียกกันง่ายๆว่าการ์ดดาวได้เลยนะครับผม มาในส่วนของ combo ตัวละครกันบ้างนะครับผม ตัวละครตัวนี้เนี่ยเล่นไม่ยากเลยฮะ โดยวิธีการเล่นก็คือว่าเมื่อเริ่มมาถึงเนี่ยเราก็จะมีการใช้ skill พิเศษให้หมด สาม ครั้งเลยนะฮะ แต่ตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถใช้ได้ สอง แบบเนาะสำหรับคนที่มีตัวละคร สี่ ดาวขึ้นไปเนี่ยก็จะใช้วิธีเป็นการกด skill พิเศษค้างเอาไว้นะฮะเพื่อใช้ทีเดียวสาม stack เลยนะฮะ ส่วนถ้าใครที่ไม่ได้ สี่ ดาวเนี่ยก็กดยิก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 นิดนึงนะฮะก็กดไปแค่ สาม ครั้งอะอดทนหน่อยนะสู้ๆหลังจากตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีพลังชีพอยู่ทั้งหมดสาม stack ถูกไหมครับ ก็ให้กดใช้ท่าไม้ตายได้เลยนะฮะ ซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยระเบิด damage บอสลูกใหญ่ไปหนึ่งดอกนะครับผม จากนั้นเนี่ยเราจะมีพลังชีพอยู่ทั้งหมดหก stack อันนี้ในกรณีที่มี ห้า ดาวนะ ผมขอพูดแบบ ห้า ดาวผสมผสมแล้วกันเนาะ พร้อมทั้งตัว cool time ของ skill พิเศษเนี่ยก็จะโดน reset ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อมานะฮะตรงนี้เนี่ยจะมีวิธีเล่นของผมเนี่ยอยู่ สอง แบบนะฮะแบบแรกนะฮะก็คือการตีปกติไปก่อนนะฮะจนพลังชีพลดเหลือสาม stack หรือน้อยกว่านะฮะแล้วก็จะมากดใช้ skill พิเศษเพื่อสะสมพลังชีพเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผม หรืออีกวิธีหนึ่งที่ผมใช้บ่อยๆนะก็คือการโจมตีปกติ จนพลังชีพลดเหลือหนึ่ง stack จากนั้นเนี่ยก็จะกดใช้ skill พิเศษเลยหนึ่งครั้งนะฮะพูดง่ายๆก็คือว่าหลังจากใช้ท่าไม้ตายปุ๊บเนี่ยให้กดตีปกติปั๊บแล้วกด skill ต่อเลยแล้วก็ตีปกติคือสลับไปสลับมาสลับไปสลับมาอย่างเงี้ยถามว่าทำไมผมเล่นวิธีแบบนี้นะก็เพื่อที่จะให้ตัว skill พิเศษเนี่ยมันไม่ล้นครับผมเพื่อให้ตัว cooldown มันเริ่มนับนั่นเองนะฮะไม่งั้นเนี่ยมันเหมือนกับเราแอบเสียดายเนาะพอ cool time มันไม่นับเนี่ยระยะยาวเนี่ยก็ damage ก็หายไปนะครับผมจากนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ง่ายมากครับผมกดตีปกติไปเรื่อยๆนะฮะ skill พิเศษมาตอนไหนก็กดใช้ได้เลยฮะไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องกักไม่ต้องดองไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะครับกดได้เลยนะฮะจนกระทั่งท่าไม้ตายวนกลับมานะครับผมตรงนี้เนี่ยก็สามารถกดใช้ท่าไม้ตายไปได้เลยนะฮะแล้วก็จะตามด้วย skill พิเศษทั้งหมดนะครับผมตามเดิมฮะใครชาร์จได้ก็ชาร์จชาร์จไม่ได้ก็ตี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 ไปฮะผมจากนั้นเนี่ยเราก็จะกลับมาวนในการตีปกติไปเรื่อยๆเลยนะครับผมเป็นไงฮะ easy และแถมเพิ่มเติมไว้ตรงนี้ครับสำหรับใครที่อยากเล่นเป็นเซตโจรนะครับผมวิธีการเล่นเซตโจรของตัวนี้นี่ง่ายมากเลยครับผมนั่นก็คือว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็อาจจะต้องไปลองดูจากคนอื่นนะทุกคนนะผมไม่รู้จริงว่ะโทษทีเบยเป็นยังไงกันบ้างครับผม วิธีการเล่นตัวละครอย่างคุกกี้รสโมจิสตรอเบอรี่ไม่ยากเลยใช่ปะใครมีวิธีเล่นแบบไหนเนี่ยลองมาพิมพ์พูดคุยกันได้นะเผื่อแบบจะคนละวิธีกับผมและแรงกับผมอะไรเงี้ยเออก็มาลองกันได้นะผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันไว้ด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ